สวัสดีกันอีกแล้ว วันนี้กลับมาอยู่กับ Mr. Pink ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า mini World Block Art ซึ่งเกมนี้เป็นแนวเอาชีวิตรอด Survival เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนั้น รอดูไป มา เรามาเริ่มการประจนภัยสุดแสนสนุกของเรากันดีกว่า คือในเกมนี้คือจะต้องเริ่มจากการขุดหินก่อนใช่ไหม มี quest ให้ทำและของอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยหินที่เราต้องใช้ในการทำ quest โอเค quest สำเร็จแล้ว quest ต่อไปทำลายกิ่งไม้ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม โอเค ก็น่าจะง่ายอยู่แหละ มาเริ่มการทำ quest กันเลย มาขุดกิ่งไม้สองอันใช่ไหม ไม่ โอเค ได้ quest แล้วทำ quest สำเร็จต่อไปทำขวานปะได้ละอีกหนึ่ง quest ต่อไป ตัดต้นไม้ มี quest อะไรที่มันแปลกใหม่ หรือว่า quest ที่ไม่เคยทำมั้งเอาเถอะไป เราว่าไม่ใช่เวลาที่เราจะมานิ่งเฉยนะ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะแรดเหรอ มันเดินมาด้วย หน้าตาแกดูไม่เหมือนแรดเลย นี่ไงครับเตาย่างได้ แต่มันไม่น่าเรียกว่าเตาย่าง มันเรียกว่า อะไรวะ ที่จุดไฟ คือยังไงอะเดินมาทำไมอะเฮ้ยพวกแกอยากมีเรื่องเหรอวะเดี๋ยวจะฆ่าแกแน่ดูนี่นี่อาหารสุดแสนอร่อย quest ต่อไปก็ไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ย ตรงนั้น เราจะต้องไป โอ้ย โอ้ตกด้านล่างอีกแล้วอ๋อคราวนี้ก็มืดตึ๊บเลย คือ mini World ตอนมืดตึ๊บนี่มันจะเหมือนของ Minecraft ป่าวะที่มันจะมีพวกผีดิบ หรือว่าพวกskeleton creeper อะไรแบบเนี้ย ตัวที่แบบทำลายล้างอ่ะ มันจะโผล่มาไหมคือว่ามันจะโอ้เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใคร เอามันเต้น เอามันเต้น เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นายจะเป็นพวกฉันใช่ไหมอ๋อเต้นด้วย เย้ เอ้สวัสดีเอาฮะ ฮะ ฮะทำไมวิ่งมา วิ่งมาทำไม เดี๋ยว โอ้ยอย่าบอกมันหลอกล่อเรานี่ว่าไม่ดีเลย โอกาสนี้แหละ รีบชิงโอ โอ เห็นไหมนั่นอะ ตรงนั้นอะตรงนั้นอะไป ไปให้เร็ว เก็บของไป let's go โอ้โห ในถ้ำโคตรแออัดเลย โอเค ในที่สุดก็ขึ้นมาได้แล้ว พวกมันน่าจะหายไปหมดแล้วนะไอ้พวก monster ปีศาจไอ้หน้ากากหมูอะไรสักอย่างนั่นแหละ เอาเถอะ เราว่า จะต้องหาอะไรดีๆ ที่มันทำให้เรารู้สึกดี เฮ้ย ทองแดงว่ะ ขุดแป๊บ ขุดแป๊บ มันเจอสองก้อนเลย เอ้ย เจออีกหนึ่งก้อนไป คือภารกิจของเราวันนี้ก็คือน่าจะสร้างบ้านแหละ แต่ หาที่สร้างบ้านดีๆยังหาไม่เจอเลย คืออยากได้ที่ที่มันโล่งๆอ่ะ ไป ตัดไปเลยดีกว่า เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย มีอัศวินตามพร้อมกับ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ คืออันนี้เป็นบั๊กหรือว่าเป็นตัวละครอยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยหรอกมันเป็นบั๊กโอเคมันคือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยที่กำลังตามพวกนี้อยู่ แล้วก็มีพ่อค้ากับพ่อค้าแดง พ่อค้าเขียวพ่อค้าแดง อัศวินสามคนเรียกสี่คนละ ใช่ไหม เออสี่คนอีกคนหนึ่งมันบั๊ก แล้วพวกมันกำลังเดินทางไปตรงที่ไหนกันเนี่ย อันนี้ก็ค่ำแล้วนะเนี่ย คือพวกมันจะเดินทางไปที่ไหนกันแน่เนี่ย มีให้กดแลกด้วยเหรอ นะขอแลกหน่อยได้ไหมแลกกับใครดี แลกกับ ไอ้แดงก่อนแล้วกัน อย่าขวางดิอัศวินแลกกับไอ้เขียวหรือไอ้แดง เออเขียว เอ้ยไอ้เขียวมีน้ำยาอะไรสักอย่างด้วยอะ คืออยากแลกน้ำยาเอาน้ำยามาหนึ่ง โอเค ได้น้ำยามาแล้ว แล้วน้ำยาทำอะไรได้ คือ ลองอ่านดิ สามารถเปลี่ยนทรายเป็นของเหลวได้ ไหนลองดิ โอ้ โอ้ได้เหมือนกันหนึ่ง โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย มันดูดคนเข้าไป เฮ้ยพ่อค้า เฮ้ยพ่อค้า เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แล้วข้างในมันเกิดอะไรขึ้นนะนั่นน่ะ จะลงไปดีไหมนะ ลงไปดีไหมคือ ไป ลองเสี่ยงไปละ เฮ้ย ข้างในนี้มันคือทรายดูดหรือเปล่า ใช่ มันคือทรายดูดแล้ว เราจะออกจากตรงนี้ยังไง ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เอ้ามันตีกันเองแล้ว เอ้า โอ้ยตายเกิดใหม่บรคือ โอ้ผมไปเผลอไปตีมัน โอ้ เดี๋ยวอัศวินมันเจ็บ อัศวินเจ็บเอ้ยผมขยับได้ ผมสามารถขยับได้ ผมพยายามขยับ โอ้ย มันไม่ออก Help me โอ้โห เมื่อกี้เกือบไม่รอด โอ้ทรายดูด ดูดโคตรแรงเลย ถ้าไม่เหยียบหัวคนขึ้นมานะ ก็น่าจะไม่รอดมาแล้วล่ะ โอเค มีอีกกลุ่มหนึ่งด้วย อีกกลุ่มหนึ่งน่าจะขายของเหมือนกันมั้ง เคยกลุ่มพวกนี้มันขายอะไรบ้างขอดูหน่อยดิ เออ นี่ไง เจอพ่อค้าแล้ว ของโคตรกระจอกเลยอะ อีกคนนึงอะ อีกคนนึงขายของแล้วครับ มีเป็นอะไรนั้นเนี่ย น้ำยารู้แล้ว แล้วก็ไก่ แล้วก็ ผงพิษอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมไม่สนใจผมต้องการนี่ ผมต้องการเป็นน้ำที่ทำให้ทรายกลายเป็นของเหลว นี่คือของที่ดีมาก และผมจะต้องทำไงต่อผมต้องทิ้งขยะก่อนแป๊บนึง ทิ้งขยะ อะไรจะทิ้งอยู่บ้างวะอันนี้ไม่ค่อยสำคัญ ไป ดูดิอ่ะ จะหาจุดไหนวางดี เราจะลอบสังหารไอ้พวกนี้กัน ไอ้พวกนี้น่าฆ่ามากเลยเนี่ย ดูพวกมันสิ เดี๋ยวจะดันดัน ดันไปอยู่ตรงแถวทรายสิ ลองดันมาอยู่แถวทรายอยู่แถวทราย เอาตี อ๋อ รู้แล้ว เราต้องล่อมัน แล้วจากนั้นก็ยิง ปุ้ม ปุ้ม มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มมี เฮ้ย มีกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ยกลุ่มหนึ่งมันไอ้กลุ่มที่เราไปตีมันมันโดนแล้วตีแม่งเลย ตีกลุ่มนี้ โอเค กลุ่มนี้มันบ้าแล้ว มันบ้าแล้วมันวิ่งมาแล้ว โอเครอจมน้ำจมน้ำโดนดูดไปโดนดูดไป ตายพวกแกตายเฮ้ยมันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้ไง เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วต้องปิดก่อนต้องปิดทาง เอ้ยคนเงาออกไปดิโอเคพวกมันกำลังโดนทรายดูดอย่างทรมาน เราต้องปิดนี่นี่ตรงนี้ด้วยอ่าฮ่าฮ่าพวกแกตายแน่พวกแกตายแน่พวกมันโดนทรมานพวกมันหาทางขึ้นไม่ได้พวกมันไม่มีทางขึ้นพวกมันกำลังจะตายแค่ช้าตายทรมาน ไอ้คนเงานี่ลงไปด้านล่างได้ไหมเฮ้ยมันติดบั๊กอะไรเนี่ย ตีไม่ได้ด้วย เออไม่แคร์ละพวกมันกำลังตายอย่างทรมานคือ เดี๋ยวพวกมันน่าจะกลับมาล้างแค้นแน่ๆดูดิ พวกมันกำลังน่าจะกำลังเรียกคนมาแต่น่าจะไม่มีโอกาสนะพวกมันกำลังจะตายอ่ะพวกมันตายทรมานอ่ะพวกมันหาทางหนีไม่ได้อ่ะดูดิพวกมันจมอย่างทรมานอ่ะ โอ้มันตายหมดเลย โอ้โอ้ยพวกมันยังไม่ตายหมด โอเค bye bye ฉันทิ้งพวกแกแล้ว Biome นี้แหละ เหมาะสำหรับการเป็นที่อยู่ของเราที่สุดแล้ว มาได้เวลาเริ่มการสร้างบ้านสุดแสน epic impossible in blah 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 ที่สุดอะไรของเรา ซึ่ง บ้านเราดู work มาก work มากเลยตอนเนี้ย เราจะต้องการเป็นอะไรเพื่อทำให้บ้านเรารู้สึกดูดีขึ้น นี่ เราต้องการโต๊ะ craft บ้านที่ต้องมีโต๊ะ craft นี่แล้วก็เตียงนอน นี่นอนเลย แล้วก็ที่จุดไฟอีกนิดนึง นิดหน่อย วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ วางไม้แล้วจากนั้นก็วางนี่ติดไว้ เออ ดูเป็นบ้านที่เยอะเลย แล้วเราขาดอะไรอีกบ้าง เอ้ย เตาเผา เราได้เอาเตาเผามาปะ เดี๋ยวเราลืมเตาเผา เฮ้ย หมวกดอกไม้วะ เฮ้ย ใส่เลย ไม่เห็นด้วย แต่เอาเถอะ ใส่เถอะ แล้วก็ต้องการเป็นกล่องเก็บของด้วย นี่ไงกล่องเก็บของของเรา วางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงนี้หน้านี้ละกัน อ่ะ วางไว้ ดูดิ work เลย แล้วก็ใส่ของเข้าไปเลย โอเค ดูดีมาก และไงต่อดีว่าหลังจากที่เราใส่ของเข้าไปทั้งหมดแล้ว น่าจะสร้างกำแพงต่อแต่เอาไว้คลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวจะขอเก็บของพวกนี้ให้หมดแล้วจากนั้นก็สร้างประตูและมันก็คือบ้านแล้วล่ะ แล้วก็จะจบคลิปเลย ใส่ของเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ ใช้เวลาอาจจะสักพักหน่อยแต่ อ่ะ โอเค เสร็จละ บ้านที่ดีต้องมีประตู แต่เราขาดเป็นอย่างหนึ่งไปก็คือเตาเผา ซึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้แต่เอาเถอะ เราจะต้องคราฟเป็นประตูนี่ประตูเอา ต้องเอาไม้ก่อน เอาไม้ออกมาก่อน โอเค มา ไม้ เอ้ย แค่นี้แหละได้บ้านแล้ว ในที่สุดได้บ้านแล้วโว้ย มานี่ประตู นี่ โอ้ย บ้าน บ้านดีๆ นี่เราต้องเข้าไปในประตู เราต้องเปิดประตู แล้วก็เข้าไป โอ้โห แค่นี้ก็มีบ้านละ โอ้ บ้านแสนหวาน โอ้ย ในที่สุด เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันในอีกไม่นานแต่เอาเถอะ โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้ขอกราบไปนะครับผม คนที่ดูจนจบเนี่ยผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ถ้าคนที่ดูจนจบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกด กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะ ซึ่งถ้าวันหลังอะผมจะทำคลิปนี้อีก ถ้าคลิปนี้ดี ผมก็จะทำเพิ่มขึ้นมาหลายๆคลิปเลย ซึ่งถ้าทุกคนชอบ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หรือว่าจะกดอะไรให้มันดีที่สุดก็คือทุกคนช่วยกดไลค์นี่แหละ ผมว่าดีที่สุดแล้วเพราะตอนนี้ผมยังมีผู้ติดตามก็28คนอยู่เลย แต่เอาเถอะตอนเนี้ย ผมจะวางเป็นนี่ วางเป็นกำแพงบ้านก่อน และเริ่มมืดแล้ว ฟ้าก็เริ่มมืด มีดาวอยู่บนฟ้า แล้วน่าจะพอแล้วล่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปผมจนจบ Goodbye.